สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำบ้านสวยๆให้ชมกันนะคะ บ้านหลังนี้มาพร้อมกับพื้นที่กว้างๆค่ะ และตอนนี้นะคะกำลังปรับลดราคาพิเศษเลยค่ะทุกท่าน จากเดิมเคยขายอยู่สามล้านห้านะคะ ตอนนี้ค่ะเอาไปเลยค่ะ ราคาสุดพิเศษแบบสุดคุ้มไปเลย เหลือเพียงสองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นนะคะ บ้าน Renovate ใหม่ทั้งหลังค่ะสามห้องนอน สองห้องน้ำ สองที่จอดรถนะคะ อยู่บนพื้นที่กว้างๆขนาดถึง หนึ่งร้อยสิบแปด ตารางวาเลยค่ะ อยู่ใกล้สนามบินตรัง โคกหล่อ อำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะ นัดดูบ้านนะคะ ติดต่อนัดหมายได้เลยค่ะทุกท่าน ของแถมมากมายนะคะ ราคานี้สิ้นโปรโมชั่นเพียง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เท่านั้นนะคะ แถมแอร์ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู หนึ่ง เครื่อง แถมปูหญ้า ขนาด หนึ่งร้อย กว่าตารางเมตรนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ยังมีเคาน์เตอร์ครัวตัว L ยาว หก เมตรอีกค่ะ แถมทั้งหมดนี้โดยที่ไม่ต้องจ่ายเพิ่มใดๆนะคะ บริเวณนี้นะคะ ถือว่ากว้างมากเลยค่ะทุกท่าน ราคาประหยัด สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ บ้านพร้อมที่ดินค่ะ พร้อมเข้าอยู่อาศัยกันได้เลย สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมนะคะ รีบติดต่อทักไปก่อนสิ้นโปรโมชั่นนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปหรือจะ Add Line ไปได้เช่นกัน สองช่องทางสำหรับการติดต่อ สำหรับวันนี้ JK โน ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ